รู้ปะวะ วัดพระแก้วมรกตไม่ใช่แค่วัดสวย แต่คือสมบัติระดับชาติที่ซ่อนเรื่องเล่าไว้เต็มไปหมดเลย เดินผ่านกำแพงวัด ลองสังเกตภาพจิตรกรรมรามเกียรติ์แต่ละตอน เหมือนการ์ตูนโบราณที่เล่าเรื่องศึกเทพกับยักษ์แบบละเอียดสุดๆ พอแหงนมองขึ้นไป จะเห็นยอดปราสาท สีทองวิบวับกลางกรุงเทพมหานคร ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตโดยเฉพาะ หลายคนไม่รู้ว่าพระแก้วมรกตองค์นี้เคยเดินทางผ่านหลายเมือง ทั้งล้านนา ลาว อยุธยา ก่อนจะมาหยุดที่กรุงเทพมหานคร กลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาของทั้งประเทศ เวลามีพระราชพิธีสำคัญ จะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกตตามฤดูกาล แสดงถึงความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ และการคุ้มครองบ้านเมือง สุดท้าย พอคุณยืนเงียบๆ มองพระอุโบสถทองอร่ามกลางแสงนุ่มๆ จะรู้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังหายใจ